Could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเซิร์ฟของ คนดังนะฮะ ไหนวะ นี่ SV1 ฮะ อาจจะเข้าช้านิดนึงนะฮะ เพราะ เครื่องกากมากเลย หรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะได้ยินเสียงคลื่นเสียงรถหรืออะไรนะฮะ เข้ามาแล้ว อันนี้มันอยู่ที่ทะเลนะ อาจจะได้เสียงคลื่นเสียงรถอะไรนะ โอเค นี่คือเซิร์ฟของเอกกี้นะฮะ ผม ตั้งใจจะมารีวิวตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้มารีวิวสักทีอ่ะนี่เพื่อนผมนะฮะ ใครก็ไม่รู้นะ แม่ง enchant ให้กูนะฮะ โอเค ช่างแม่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของฟรีนะฮะ ของฟรี ชุดเกราะให้ โคตรจะดีไม่มีดาบ เออนะ อันนี้จะเป็นกฎและยศต่างๆนะคะ มาอ่านนั่นเอง 50 ทูได้ TP ได้นะฮะ VP บวก100 ทูนะฮะ โคตรจะแพงเลย ไม่แพงหรอกนะฮะ TP ได้ บินได้นะฮะ อะไรสักอย่างเนี่ย550 ทู TP ได้ เขาบอกว่าทับ R อะไรเนี่ย REPAIR เนี่ยยัง ชะ ก็200 ทูนี่ผมจะเก็บตังค์ซื้อนี้อยู่นะฮะ ไม่รู้กดก็บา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 มาอ่านกันเองนะ YouTube 2,000 sub นะฮะ ติดต่อเฟซ AKE ได้แบบ คือใครฮะ เอกกี้ของเราเกเบอร์เอกกี้เกเบอร์ของเราเองนะคะ เข้าเซิร์ฟตอนเต็ม อะไรบ้างเนี่ย อ๋ออันนี้นะฮะ เข้าเซิร์ฟตอนเต็มเติม 90 ทูนะฮะเชีย เติมยศ เงินได้ที่เว็บนี้นะฮะ ผมก็ได้ทำการยังไม่เติมนะฮะ อันนี้ก็เป็นบล็อกว่างเปล่านะฮะ ตรงนี้ก็เดินมาเป็นที่ enchant ของนะฮะ enchant ไม่ได้ กดไม่ได้ ดีนะ อันนี้จะเป็น shop นะฮะ นี่ฮะ shop จะกดเข้าไป เครื่องค้างนิดนึงนะฮะ อ่ะ shop นี่ก็จะเป็นของบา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 ไปนะฮะ หนังวัวด้วยแฮะ นี่มีของบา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  อันนี้เป็นของคุณมาเอามาซื้อได้นะฮะ เอ้ย เอามาขายได้ไปขุดมาขายนะ อุ้ยเชียโคตรถูก โคตรจะดี ใครขุดได้นะ อันนี้นะเป็นชุดเกราะแพง 500 บาท 500 บาทนะ ปีก1,000โอเค เราจะกลับตรงไหน อ้อ VP บวกฮะ เออ ไอยศนั้นไง สวัสดีครับ เพื่อนผมอ่ะ ไม่ เพื่อนกูทุกคนแหละ VP บวกเพื่อนกูฮะ เพราะว่า โอเค ต่อไปไปไหนดี ต่อไปนะฮะ อันนี้เป็น ไป Nether นะ Nether ก็ยังไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไปได้แน่นอน ไปไม่ได้นะ อันนี้เป็น PVP 1นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตอนจบท้ายคลิปนะ อันนี้ Home นะฮะ Home 1ก็มีบ้านของผมอยู่แหละ แต่ถูกถล่มไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ วิ่งวิ่งไปสร้างบ้านได้นะฮะ 4 นาทีแล้ว ถ้าจะกลับก็ให้ทับ spawn นะคะ เดี๋ยวสอนสมัครเดี๋ยวผมสอนตอนท้ายนะฮะ โอเค เครื่องกันหลอกมาก โอเค ต่อไปเป็น Home 2นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ที่โล่งนะฮะ อาจจะมีบั๊กนิดนึง ที่โล่งนะ ก็วิ่งไปตรงไหนก็ได้นะ วิ่งไปประมาณกี่บล็อกไม่รู้นะคะ ผมคิดจะ กลับ โอเค กลับกัน เดี๋ยวสลับกัน โอเค กลับไป ต่อไปเป็น PVP 1นะคะ นี่ผมจะมารีวิวแล้ว PVP 1นะฮะ เข้าไปนะฮะ รับรองตายหาแน่นอน เราต้องอยู่ในร่มตอนนี้ ไป แล้วก็เราก็จะไปตีคนอื่นนะฮะ นี่ฮะ ใน PVP 1ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ โอ้ย มันจะตีเราแล้ว ลงน้ำไม่ได้นะ แต่อย่ากระโดดลงนะ มันจะเป็นอย่างนี้ กระโดดลงจะเงาลงไปอย่างนี้นะ อ้า ไม่รู้กินทำไมนะไอ้ของ กินแล้วก็ไม่ได้สู้เฮียอะไรเลย โอเค วิธีสมัครนะฮะ โคตรจะง่ายเลย เหมือนธรรมดาเลยนะฮะ ให้แค่คุณทับ REGISTER นะฮะ แล้วก็ตามด้วยรหัสแบ6ตัวขึ้นไปนะฮะ หรือถ้าคุณ ใช้ โทรศัพท์อื่น หรือใช้โทรศัพท์อื่น แล้วคุณใช้ชื่อ ที่เราสมัครครั้งแรกนะคะ คุณก็ให้คุณทับ LOGIN แล้วก็ตามด้วยรหัสที่คุณตั้งไว้บลาบลาบลาอะไรก็แล้วว่าไปนะ6ตัว โอเค ก็นี่แหละ ค้าง ก็ แบบ นี่ฮะ มีนี่ด้วย มีแคนของตัวเองด้วย ใครอยากได้แคนก็มาขอที่ผมได้นะ เดี๋ยวผมให้นะฮะ สำหรับวันนี้นะคะ ผมก็แบบ เราต้องถอดชุดออกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเรามาเจอกัน บ๊ายบาย See you next time.